นี่เจอกบด้วยไหนคะไบร์ทอยู่ไหนคะชี้หน่อยค่ะ
น้าแบงค์จบจบ
นี่นะ
น้าแบงค์หาจบ
มาแปลงเจอกบด้วย อุ้ยไปละ อยู่ตรงนี้ไง
จับมันเล
ไม่จับค่ะปล่อยเขาตัวเล็กๆนี่
ย
คนที่ นี่เจอพาเด็กมาดูกบ นี่คือแม่น้ำยัง
รอบหน้าเอามาด้วยกัน
วิวสวยใช่ มีหาดให้เดินเล่นด้วยนะคะขอตัดมาดูภาพข้างหลังเด็ก นี่มีหาดให้เดินเล่นหน่อยนึง
ใช่
ไอชูสองนิ้วกันค่ะ สวยไหมคะ
นี่ทำทำ
สวยไหมคะแม่น้ำยัง
นี้
แม่น้ำสวยไหมคะ
สวย
ว้าวบายบายก่อน บายบายก่อน บายจุ๊บ